สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อ้อมจะพาทุกคนมาดูการติดตั้ง facade ค่ะ facade หรือที่หลายคนเรียกกันว่าเปลือกอาคาร เป็นองค์ประกอบที่ใช้ตกแต่งรูปลักษณ์ภายนอกอาคารให้สวยขึ้นได้โดยที่แทบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างให้มากมายเลย ซึ่งหนึ่งในวัสดุที่นิยมนำมาปิดผิวภายนอกกันมากถึงมากที่สุดเวลานี้ คือ Sintered Stone ค่ะ เรื่องความสวยแทบไม่ต้องตั้งคำถามกันแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่อ้อมสงสัยคือนับวันแผ่นเขาจะยิ่งใหญ่ขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามาพร้อมกับน้ำหนักที่มากขึ้นเช่นกัน อ้อมอยากรู้ค่ะ ว่าเขาติดตั้งกันยังไงให้วัสดุอยู่ภายนอกได้อย่างแข็งแรง และสามารถต่อลายกันได้พื้นที่ใหญ่ขนาดไหน ถ้าทุกคนอยากรู้เหมือนกัน เข้าไปหาคำตอบที่ Living Center พร้อมกันที่ EP นี้เลยค่ะ
พี่เอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่เอก
ก็สบายดีครับโอเค
<laughs> อ่ะตรงนี้ใช่ไหมคะที่จะทำ
ใช่ครับรอบทั้งหมดนี้เลยครับทั้งด้านหน้าด้านหลัง
อ๋อ โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกัน
ไป
ได้ครับ
พี่เอกทำไมถึงเลือกนำ Neolith เข้ามาคะเพราะว่าไอตัวนี้เขามาจากยุโรป
มาจากประเทศสเปนครับก็บริษัทผมLiving
ฝั่งยุโรปใช่ไหมคะ อืม
Center เนี่ย เราทำธุรกิจเกี่ยวกับหินสังเคราะห์มานานแล้วเริ่มตั้งแต่ที่เราหล่อจากโรงงานของเราเอง จนหลังๆเนี่ยเราก็เริ่มนำหินสังเคราะห์เข้าจากเกาหลีเข้ามา ทีนี้เราก็เริ่มเห็นว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่เปลี่ยนไปต้องการวัสดุที่ทนมากขึ้น แล้วเราเองก็ทำงานกับหินทำงานกับงาน facade แล้วผมมาเจอว่า Neolith เนี่ย เป็นหินที่ทำงานได้ทั้ง top ครัวพื้นผนัง facade ทั้งงานภายในภายนอกอาคารทนรอยขีดข่วนได้ดีไม่ซึมน้ำพอเห็นข้อมูลเทคนิคพวกนี้ผมก็เลยสนใจก็เลยติดต่อนำเข้าเข้ามา
อ๋อเราเป็นคนเริ่มจากอีเมลไปหาเขาหลังจากเห็นสินค้าเขา
ใช่ครับใช่ครับ สำหรับงานติดตั้ง facade อาคารสูงโดยเฉพาะอาคารสูงกับ material พวกหินเนี่ย มันก็จะมีอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของน้ำหนักของแผ่นหินถึงแม้ว่า Neolith เนี่ยจะค่อนข้างเบาอันนี้หนัก15กิโลกรัมต่อตารางเมตร แต่อาคารสูงเนี่ยเราไม่สามารถใช้ระบบเปียกหรือใช้กาวได้เพราะว่ามันก็ต้องรอให้กาวมันแห้ง ดังนั้นเราก็จะใช้ระบบแห้งของ Neolith จะเรียกว่าเป็นระบบ Strong Fix ก็คือใช้อุปกรณ์อลูมิเนียมเนี่ยครับ แขวนตัวหินซึ่งที่ข้างๆหินเนี่ยเราเซาะร่องเพื่อฝังอลูมิเนียมเข้าไปนอกจากนี้อลูมิเนียมกับหินเนี่ยก็จะยึดด้วยกัน ด้วยกาวอีกส่วนหนึ่งครับ ที่อาคารเนี่ยเราก็จะมีการยึดอุปกรณ์อลูมิเนียมไว้เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ เมื่อเราติดตั้งเมื่อแผ่นหินพร้อมตัดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ติดอุปกรณ์อลูมิเนียมเรียบร้อยแล้วช่างติดตั้งก็จะยกไปแขวน นะครับงั้นก็จะติดตั้งได้ค่อนข้างรวดเร็วไม่มี process ที่จะต้อง รอกาวแห้งนะครับ
และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะทุกคนวันที่อ้อมรอคอย ซึ่งจริงๆแล้วอ้อมก็รอหลายเดือนเหมือนกันนะพี่เอกกว่าจะได้เข้ามาอีกรอบ
จริงๆงาน facade ที่เรามาดูกันคราวที่แล้วก่อนที่จะทำใช่ไหมครับมันเสร็จไปหลายเดือนแล้วแหละแต่ว่าที่อยากให้มาวันนี้ก็เพื่อให้มาดูที่นี่ที่เราทำเพิ่มขึ้นมาใหม่
ก็คือชั้นนี้ก็ไม่น่าทำไมพาอ้อมขึ้นมาชั้นนี้แต่อันนี้คนละชั้นกับที่อ้อมดูครั้งที่แล้วใช่ไหมคะโชว์รูมพี่เอก
ใช่ครับ ใช่ครับ คราวที่แล้วชั้น3จะส่วนใหญ่เราจะโชว์เป็นงานพวกห้องน้ำแต่ว่าชั้น4ตรงนี้เราจะเน้นเป็นพวกงานห้องครัวเป็นหลัก
เรามาเริ่มกันที่ facade ก่อนเลยได้ไหมคะ อันนี้อ้อมรอดูเขานานมากเลย
ได้ครับ
เมื่อกี้ก่อนจะขึ้นตึกมาก็คือเห็นว่าพี่เอกอะปิดผิวหมดเลยทั้งตึกเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
เราด้านหน้าของเราส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ใช่ส่วนที่เป็นกระจกเราหิน Neolith ลายหินอ่อนสีขาวมาปิดเป็น facade ใหม่ โดยที่ detail เนี่ยจะสังเกตก็คือลายหินอ่อนเนี่ยจะต่อกันข้ามแผ่น
ซึ่งตึกใหญ่มากจริงๆแล้วตึกนี้มันประมาณ 8-9 ชั้น
ประมาณชั้นจะมีทั้งหมด7ชั้นครับไม่รวมดาดฟ้า
แล้วก็ลายต่อกันทั้งตึกตั้งแต่ชั้น 7 ลงชั้น 1
ในแนวขวางลายจะต่อข้ามจะต่อกันไปเรื่อยๆ
แล้วก็ส่วนของป้ายที่อ้อมเห็นพี่เอกทำใหม่เพิ่มด้วย
ส่วนของป้ายก็เป็นหิน Neolith เหมือนกันโดยจะเป็นสีเขียวเข้มชื่อ Amazonico โดยที่เราทำ detail ก็คือเรา ตัดวาง inlay เอาหินสีขาวเนี่ยมาทำเป็นตัวฟอนต์โลโก้ของเราแล้วก็ใส่เข้าไปในหินสีเขียว
ไม่ใช่การสกรีนแต่เป็นการเอาหินสีขาวตัดแล้วก็ซ้อนเข้าไป
ไม่ใช่การสกรีนครับ ใช่ครับ ก็ในส่วนของ facade เราทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วแต่ว่าที่อยากให้มาดูวันนี้ก็คือส่วนโชว์รูมใหม่ของเราที่เป็นส่วนชุดครัว
ก็คือห้องนี้ค่ะ
ใช่ครับคือห้องนี้ จริงๆส่วนนี้เราจะมีชุดครัวหลายๆดีไซน์ หลายๆแบบอย่างชุดแรกชุดนี้ที่เราอยากจะเน้นก็คือว่าเราใช้ หินเนี่ยเป็นทุก surface ของครัวเลยตั้งแต่
ค่ะ
top ไปจนถึงหน้าบาน
หน้าบาน
นะครับแล้วก็ backsplash ทั้งหมดจะเป็นวัสดุหิน Neolith ทั้งหมดโดยที่เราก็ติดกันกับอุปกรณ์จริงเพื่อให้ดูว่ามันสามารถ ใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นบาน
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าหรือจะเป็นบานเปิดทั่วไป
คือพี่เอกจะบอกว่าไอหิน Neolith เนี่ยมันคือตัวเดียวกับที่พี่เอกเอาไปแปะ facade มันสามารถใช้งานได้ทั้งภายนอกและก็ภายใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างห้องน้ำก็เหมือนโชว์รูมชั้น 3 ที่เราไปดูครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือลองทำเป็นครัว
ใช่ครับ
แปลว่าพี่เอกคือ เอาสเปคหินมาให้พี่เอกหรือว่าเอาแบบมาให้พี่เอกทำครัวได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราช่วยออกแบบได้เราเริ่มงานได้ในขั้นตอนออกแบบ
คืออาจจะไม่ต้องเป็นผู้ออกแบบแต่เป็น
นะครับ
owner เข้ามาว่าอยากได้ครัว
ใช่ครับ
sizing ประมาณนี้ช่วยออกแบบให้หน่อยก็สามารถทำได้เลย
ใช่ก็ถ้าเป็นเจ้าของบ้านยังไม่มีอะไรเลยมีพื้นที่ให้เรามาช่วยก็ได้หรือถ้าเจ้าของบ้าน มีผู้รับเหมาแล้วหรือมีคนทำครัวแล้วจะสนใจเฉพาะงานหินเราก็มาช่วยดีไซน์
รวมถึงพวกอุปกรณ์จัดเก็บนี้ด้วยเหรอคะ
พวกอุปกรณ์ accessory ด้วยครับเราก็สามารถช่วยแนะนำให้ได้ทั้งหมดก็คือเราเอามาติดให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าถ้าติดตั้งจริงแล้วจะออกมาในรูปแบบไหน
อ๋อ
อย่างชุดนี้นะครับก็คือเราใช้หิน Neolith ปิดเป็น surface ทุกด้านเลยแต่จริงๆหินตัวนี้ที่เรามาใช้จะหนา
ค่ะ
6 มิลลิเมตร
6 มิลแปลว่าข้างในก็คือ
นะครับ ข้างในจะมีโครงไม้
ไม้อัด
HMR เป็นโครงที่ใช้รับน้ำหนักตัวนี้ก็คือเราทำให้ดูว่าเราปิดเข้ามุมแล้วออกมาเนี่ย
อ๋อโครงไม้ใช่ไหม
หิน 6 มิลลิเมตรมันก็จะดูไม่เป็น 6 มิลลิเมตรละมันก็จะดูหนาขึ้นมาเป็นประมาณเกือบ 3 เซน
อ๋อ
นะครับก็จะเป็น detail พวกอย่างนี้ที่เราทำตัวอย่างให้ลูกค้าดูลูกค้าจะได้เห็นภาพว่าอ๋อติดตั้งไปเสร็จแล้วเนี่ยรูปแบบจะออกมาเป็นแบบนี้นะ
เออเพราะถ้าอธิบายมันก็ดูนึกภาพไม่ออกจริงๆ
ใช่ครับแต่ว่าสมมุติเราก็จะมีหินบางสีที่เรามีเป็น 12 มิลลิเมตรด้วย
ค่ะ
อย่าง detail ของชุดนี้เนี่ยก็คือจะใช้หิน 12 มิลลิเมตรวางเป็น countertop เลยโดยที่ไม่ได้ปิดขอบลงมานะครับ
อ๋อก็เป็นหินทั้งแผ่นเลย
ใช่ครับก็คือวางไปตรงๆบนลงบนทับบนตู้เลย
เราก็เลยทำครัว2ชุดเพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพว่าเฮ้ยถ้าคุณเลือกแบบนี้มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะอ๋อ
ใช่ครับก็คือ เป็นการให้เห็นตัวอย่างหลายๆแบบแล้วก็ผสมผสานกับดีไซน์หลายๆแบบอย่างตู้นี้ก็คือหิน 12 มิลลิเมตรนะกับตัวตู้เป็นไม้อาจจะไม่จำเป็นต้องหินทั้งหมดก็ได้ว่า รูปทรงสุดท้ายดีไซน์จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่า ถ้าลูกค้าอยากดูลายหิน แผ่นใหญ่เนี่ย เราก็เพิ่มนำหินแผ่นใหญ่ขึ้นมาโชว์ให้ลูกค้าดูตรงนี้อันนี้ก็เป็นหินเหมือนกันสำหรับหินเนี่ยบางทีเราดูสีจากตัวอย่างชิ้นเล็กมันจะเห็นภาพไม่ค่อยเห็นภาพว่าออกมาเป็นยังไงเราก็เลยพยายามเอาหินตัวอย่างชิ้นใหญ่เนี่ยมารวมกันอยู่ที่นี่เพื่อลูกค้าจะได้เห็นว่าชิ้นใหญ่เป็นอย่างนี้ถ้าไปติดเป็น
อืม
top ขนาดใหญ่เป็น island เป็นผนังจะออกมาเป็นยังไง
อ๋อเพราะถ้าของเดิมที่เราเห็นมันก็แค่ตัดออกมาแค่มุมหนึ่งของลายใช่ไหมคะมันจะดูไม่เห็น
ส่วนใหญ่ ใช่ครับบางครั้งลูกค้าให้เราเอาตัวอย่างชิ้นเล็กไปให้ดูเราก็จะถือชิ้นได้เต็มที่สัก30 คูณ 30 เซน
ค่ะ
บางทีมันไม่สามารถเห็นลายทั้งหมดของแผ่นได้
อ๋อ แต่ถ้าอย่างเงี้ยอ้อมเข้ามาดูอ้อมก็จะเห็นเป็นหนึ่งแผ่นใช่ไหมคะอ้อมก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันต่อลายกันยังไงอันนี้อ้อมจะดูได้ยังไงอะพี่เอก
ในขั้นตอนการทำงานของเราอะครับสมมติว่าอ้อมมาดูแล้วอ้อมบอกว่าอ้อมชอบสีนี้อ้อมอาจจะมี plan มีดีไซน์ว่า อยากจะใช้เป็นสมมุติเป็น top ของครัวอยากเป็น island ครัวจะกว้าง 60 เซน island อาจจะกว้างเมตรหนึ่งอย่างเงี้ย ความยาวระบุมาเราก็จะมีฝ่ายแบบที่เราจะมาวางชิ้นงานให้ว่าจากแผ่นเต็มเนี่ยเราจะใช้ส่วนไหนเป็นส่วน top ด้านนี้นะส่วนไหนใช้สำหรับ island อ้อมก็จะเลือกได้ว่าอ๋ออยากบางคนชอบลายเยอะบางคนชอบลายน้อยเราก็จะช่วยวางลายให้
ลองต่อลายให้ดูอ๋อ
ใช่ครับอย่างถ้าอ้อมดูหินตรงนี้แล้วสนใจสีไหนหรือลายไหน ทีมแบบของเราก็จะวางลายให้เข้ากันกับ จะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือ ชุดครัวหรือเคาน์เตอร์ของอ้อมให้ได้ว่าจะต่อลายกัน ยังไงนะครับ
อ๋อ คือเหมือนกับว่าฝ่ายแบบเนี่ยเขาจะไม่ได้แค่ออกแบบชิ้นนั้นๆที่เราต้องการแต่คือเขาจะดูสีรอบข้างด้วยให้มันเข้ากับ interior ของบ้านหลังนั้นด้วยประมาณนี้ไหมคะช่วยแนะนำได้ถึงขนาดนั้น
เราสามารถวางหลายๆสีให้ได้แต่อย่างสมมุติว่าถ้าอ้อมมีพวกแบบหรือมีคน ออกแบบโทนสีมาให้แล้วอย่างเงี้ยเลือกเราก็เอาสีที่อ้อมเลือกลองวางแบบให้แต่สมมติอ้อมบอกว่าอยากดู option A สีนี้ option B สีนี้เราก็จะช่วยวางให้ดูว่าแล้วก็ตัดสินใจได้ออกมาเป็นยังไง
อ๋อ ก็แปลว่าตอนนี้จะเป็นผู้ออกแบบก็ตามผู้รับเหมาก็ตามหรือว่าเจ้าของบ้านเองก็ตามอยากได้ห้องน้ำอยากได้ชุดครัวอยากได้เคาน์เตอร์แค่นี้ก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะมาปรึกษาที่นี่ได้ Living Center เก๋านะคะทุกคน
ใช่ครับ
Living Center ปีนี้เข้าปีที่ 46 แล้วใช่ไหมคะพี่เอกง่ายเข้าปีที่
ใช่ครับ
46 แล้วนะคะทุกคนบริการตั้งแต่ออกแบบติดตั้งช่วยทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบเข้าไปติดตั้งจนจบงานถูกต้องไหมคะได้ถ้าเกิดใครสนใจใครชอบอ้อมแนะนำให้ลองแวะเข้ามาดูที่โชว์รูมนี้สนใจครัวมาที่ชั้น4เนาะสนใจห้องน้ำลงไปที่ชั้น3ที่อ้อมเคยมาครั้งที่แล้วได้วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณนะครับ
วันนี้อ้อมกับพี่เอกไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ